เดี๋ยวก็ไม่ใช่อีกทำไมไม่ไปบันไดเลื่อน
นี่ไงบันไดเลื่อน
เดี๋ยวก็นั้นอีกอ่ะ ไปเถอะเดินไปเถอะ
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวก็เหมือนวันนั้นอีกอ่ะ
ไปไหน เอ้า
มันคือชั้นไหนอ่ะชั้นสอง
ชั้นสาม
ไป
รอก่อนได้ไหมดูรอ
สามเหรอ
เดี๋ยวเหมือนวันนั้นอีกนะ
คุณข้าวหอมคุณไปคุณมากับใคร
หมวยโอ้
คุณมากับใครคะคุณมากับแฟนเหรอคุณมาเดทเหรอ
ไม่ใช่ชั้นสองเหรอ ไม่ใช่ชั้นนี้
ถูกแล้วถูกแล้ว
ได้
เขาไปกับแฟนเราก็ต้องมากับแฟนเหมือนกันนี่ก็แฟนนะ
แฟน
เนาะเนี่ยแฟน
คู่เลยนะเนี่ย
เออ
ทำไมก็มีแฟน
มันมีแฟนแล้วอิจฉาทำไมล่ะเราก็มี
เออ